สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวนะครับข่าวที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเอามาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ทราบกันนะครับ เป็นการ อัปเดตเกี่ยวกับ Windows 11 นะครับ 23H2 นะครับซึ่งนี่เวอร์ชัน 22H2 ก็ออกมาอยู่ณปัจจุบันนะครับใครที่อัปเกรดแล้วก็จะเป็นรุ่น 22H2 นะครับ Microsoft ก็ได้กำหนดการนะครับคร่าวๆนะครับตัวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับแต่ว่าเป็นแหล่งข่าวหลายๆแหล่งระบุนะครับระบุว่านะครับ Windows 11 23H2 นะครับจะเป็นรุ่นสุดท้ายของ Windows 11 แล้วก็จะออกมาในประมาณเดือนตุลานะครับบางคนก็บอกว่าบางแหล่งข่าวก็บอกว่าออกมาในปลายเดือนกันยานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ชัวร์ก็คือวันที่ 1 ตุลาประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่กำหนดวันนะครับส่วนใหญ่แล้วนี่ถ้ามีข่าวแบบนี้ออกมานะครับพอถึงวันนะครับมันก็จะมีออกมาจริงๆนะครับประมาณวันที่ 1 ตุลาก็คือวันเกิดของ Windows นั่นเองนะครับ แต่ว่าการอัปเดตแบบ Windows 23H2 นะครับมันจะสามารถอัปเดตผ่าน Windows Update ได้เลยนะครับเป็นการอัปเดตแบบสะสมนั่นเองนะครับก็คือมีอัปเดตผ่าน Windows Update นะครับคลิกปุ๊บก็เปลี่ยนเวอร์ชันได้เลยนะครับไม่ต้องทำการติดตั้งล้างเครื่องใหม่หรือไม่ต้องอัปเดตแบบโหลดไฟล์มาแล้วก็อัปเกรดทั้งเครื่องนะครับจะเป็นแบบสะสมก็คือมีฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับเหมือน Windows 10 22H2 ที่ออกมาเมื่อกี้นะครับในเดือนกันยาหรือเปล่าในปีก่อนๆนะครับ Windows 10 22H2 ออกมาก็ไม่มีฟีเจอร์อะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Windows 11 23H2 ครับก็จะไม่มีฟีเจอร์อะไรมากมายนะครับถ้าใครไม่เคยอัปเกรด Windows เลยถ้าไม่เคยอัปเกรดเลยนี่อยู่ดีๆมาอัปเกรดเป็น 23H2 นะครับมันจะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆมากมายเปลี่ยนแปลงไปหมดแต่ถ้าใครที่อัปเดต Windows อยู่บ่อยๆนะครับผ่าน Windows Update นี่นะครับฟีเจอร์ใหม่ๆก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับพอถึงรุ่น 23H2 ก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เคยอัปเกรดเลยนี่มันจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับนะทั้ง Notepad อะไรต่างๆนะครับที่ผมได้แนะนำไปในหลายๆคลิปนะครับมี Search มี Start ออกแบบใหม่นะครับมี Task Manager นะครับคลิกขวามี Task Manager ตรงนี้นะครับซึ่งมันอัปเดตปกติมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทุกอย่างเหล่านี้จะถูกบรรจุไว้ใน Windows 11 23H2 นะครับคนที่ไม่เคยอัปเกรดนะครับก็จะได้ฟีเจอร์ใหม่เยอะเลยนะครับเป็นการเพิ่มฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับแต่ฟีเจอร์เก่าๆที่เคยอัปเกรดผ่านมานะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี่จะถูกบรรจุไว้ใน Windows 11 23H2 ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็บางแหล่งข่าวก็บอกว่า ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น Windows 12 ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยจะเป็นไปได้นะครับมันไม่ค่อยน่าจะเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ 23H2 นี่เป็นรุ่นที่น่าจะออกมาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของ Windows 11 แล้วเป็นรุ่นสุดท้ายของ Windows 11 แล้วนะครับ ส่วน Windows 12 ครับ Windows 12 จะออกมาในปี 2024 หรือปีหน้าครับเพราะว่า นะครับ Microsoft ได้กำหนดการไว้ว่าใน 3 ปีนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง Windows ครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะเปลี่ยนรุ่น Windows ครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น 3 ปีก็คือปี 2024 นะครับก็จะกลายเป็น Windows 12 หรือ Windows 13 นะครับหมายเลขรุ่นนี้แล้วแต่ Microsoft จะคิดออกมานะครับอย่างเช่น Windows 7 นะครับ Windows 8 แล้วก็ Windows 10 เลยนะครับ Windows 9 ไม่มีอย่างนี้นะครับ มี Windows 11 อาจจะไม่มี 12 ก็ได้อาจจะเป็น 13 หรือ 15 อาจจะเป็น 13 หรือ 15 ก็ได้นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้แต่ว่ากำหนดการคร่าวๆที่ Microsoft ได้ระบุออกมาก็คือประมาณปี 2024 นะครับ จะมี Windows 12 รุ่นใหม่ๆออกมานะครับ นะก็แจ้งข่าวนะครับ Windows 11 23 H2 นะครับ จะมีมาในประมาณเดือนตุลาคม ปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับ เป็นการอัปเดต moment ที่ 4 นะครับเขาเรียกว่า moment 4นะครับ ส่วนครับอัปเดต moment 3นะครับจะออกมาในเดือนหน้าครับ เดือนมิถุนายนนะครับกำหนดการนะครับ moment 3คืออัปเดตชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนรุ่นนะครับ moment 2นะครับออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นอัปเกรดชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆ ชุดใหญ่ชุดหนึ่งออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนเดือนมิถุนาก็จะเป็น moment 3นะครับ มีอัปเกรดชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนรุ่นนะครับ ส่วน moment 4ก็คือ Windows 11 23 H2 ที่ผมกล่าวถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือจะออกมาในเดือน ตุลาคมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้ามีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยครับมันมาจริงๆนะครับ สังเกตว่าในช่วงมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับ ผมอัดคลิปเข้าไปปุ๊บนี่พอถึงวันมันมาจริงๆนะครับ แต่ว่ามาช้านะครับ อย่างเช่นบอกว่ามาวันที่1นี่นะครับ ก็จะมาตอนประมาณเที่ยงคืนของวันที่1นะครับ เที่ยงคืนเลยนะครับ ค่อนๆไปทางวันที่2เลยนะครับ บางคนบอกว่าถึงวันที่1แล้วทำไมยังไม่มานะครับ ที่จริงมันเวลามันไม่น่าจะตรงกันกับ Microsoft นะครับไม่ใช่ สหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่า Microsoft อยู่สหรัฐนะครับ อาจจะเป็นใช้เวลาของเขาเป็นหลักนะครับ ก็มีข่าวแจ้งประมาณนี้นะครับ เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนอัปเกรดใหญ่ๆที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ผมไม่มีเวลาครับช่วงนี้ทำนาครับไถนานะครับช่วงนี้นะครับไม่ว่างเลยนะครับผม